อารัวมาแล้วนะครับไปชมกันเลยพ่อเชียร์ครับเสร็จหรือยังครับ พ่อจะเสร็จแล้วลูก เย้พ่อจะเสร็จแล้วมีสองอารัวอารัวอารัวยิ่งใหญ่
ตัวในลักษณะของคาร์ม็อบ
พ่อจะเสร็จแล้วนะลูก
ตัวรถกระบะรถ
เย้เย้หนูมารอพ่อหน้าห้องน้ำแล้ว
หน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬแล้วปล่อย
พ่อเปิดตู้ เสร็จแล้ว เย้พ่อเชียร์เสร็จแล้วหนูดีใจสุดๆ
รวมระยะทางก็ประมาณ60
อันนี้คือพ่อ เชียร์ที่ชอบดูแลวีสองอันนี้วีสองนี่ที่ชอบพ่อเชียน
ขับไล่ด้วยนะครับชู3 นิ้วตลอด
สามนะ
โดยเฉพาะตอนที่ผ่านหน้าศาลากลางเข้าตัวเมืองบึงกาฬ แล้วต้อง
วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันแบบยาวๆที่สุดเลย เพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปยาวได้อย่างปกติ ดีใจมากๆเลยถ่ายคลิปยาวๆๆปกติปกติ
การทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปชมกัน EP 8 นะคะ
เดินทางต่อไปเนี่ยนะครับตอนที่ไปที่อำเภอศรีวิไลไป